มื้อนี้ มาเด้อพี่น้องมื้อนี้กลอยปลา โอ้ยน้ำสด ของกินอร่อย สองคนอยู่เพิ่นไปหาปลา อยู่ใกล้ขนาด
หานั่งตุ่มห้องทางลมทางร้อน สูง
มากินจ้า ไหลทั้งตักมันหลบบ่คือไหลทั้งยาว ไหลทั้งห้อง
นี่จ้า
ผู้มันนี่เพิ่นจะเข้าเกาะในเพิ่นคุ้มให้แต่ไหลสดไหลสด นี่จ้า เห็นบ่บุญเอาจุตัวสองคนเลย เดิน FC แน่ติ๊บขาวดำบังอยู่ เดี๋ยวเอาลงไปทางตังตูน
นี่จ้า
ร้อยปลา โทษทัศน์ก็ไม่ใช่บ่
มาเด้อพี่น้อง
คุมกับลุกแท้ มึงมีดอกสิ้นเดือนหน้านี่
สอนเนาะการแน่งออกปากเลยได้บ้านนี่ เดือนหน้าจะซื้อแล้วก็ชวนทักกันหัว ป้าคมบ่ายแล้วใช่ไหม บ้านเถอะ แต่บุษได้เยอะว่าน่ะบอกตัว ก็ยังเมื่อเนาะ แจะอยู่บ่
มึงก็แจ้ง เออ ปาโต เจิมพริก เบิ่งยังบ่สะใจอยู่
ลูกโดด สดค่ะสดก็ไปห้างบุญน้ำสด ถ้ากันช้าแตงจริงก็มีเพาะ เครื่องกวงมีน้ำ มีทั้งชุกมีทั้งดิบ ขวางที่พากันออกแสง ให้หาลาบกินไว้หาลาบป้า ไม่ได้ไม่ได้พี่น้อง แต่เกากินแขวบ่ดังจ๊อกจ๊อกมันคือมักดังว่ะ แต่กี้เคยเห็นนั่นพ่อย่าแม่ย่า กินข้าวแขวเพิ่นดัง แขวมันอันนั้นแหละว่ะ มันเที่ยงแหละว่ามันหยำเฮิง มันบ่แหลมมันบ่ซ่า แบบมันเมิน แขวเถา ดังงัดงัด ยามเที่ยงเนี่ยบ่ปานใดกินข้าวพูดยามมันแลงพอ ตอนสิเลิกงานจักคนพูด ตอนสิเลิกงานเห็นแล้วอยาก เต่าผักกระเดา คักคักคัก มันก็กิน มันข้างจะเสียงบ่เห็นหน้าเด้อ แต่งจริงบ่ ผักกระเดาแต่งจริงมาเกื้อคืนแข้ง แซ่บแซ่บ เห็นแต่บุญ <laughs> ก็จะเบื่อแหละ <laughs> แซ่บบ่ <coughs> ไอ้อ่องมองสามคำขาว2 นาที ได้8 นาทีแล้วสิลงหรอกบัวกายเพิ่นสิเอาเฮ็ดคลิปเป็น แม่พี่น้อง ก็ไอ้ป่า พักกลับเอิ้นพี่น้อง FC คนนี้
มาเริ่มเด้อ
แซ่บแท้กินกับบันผักกระเดา คมคักเนาะเฮาก็พอได้กินอยู่ตลอด ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆมาแล้ว3 คนพี่น้องขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมากินก้อยปลาให้เด้อ
มือกินอยู่ เอากิน
ใส่ผุนเถอะ
มาแม่บอล
สี่คนแล้วบาดนี้ แต่ว่ายังบ่ทันได้เห็นเสิร์ชเข้ามา ป๊าดโตเอิ้นพี่น้องแหน่ยาว
มาเด้อมาเด้อ พี่น้องเอ้ย มากินต้มปลานี้กันเนี่ยก้อยปลา
หัวปลากันเยอะๆ
ตัวได้เกิน
จัดการให้มันเบิดคือลาบซีนมื้อนั้นเลย
ลาบสินะจนบ่ได้ล้าง นี่เอา ย่างเองต้มหัวปลา ติ้มกินข้าวเด้อติ้ม6 นาทีตอนนี้อีก2 นาที3 นาที ไปพอได้เพื่อนบ่นะ
มาเด้อมาเด้อ
พอจู่พอจะจู่ได้ <laughs> ออกแล้วถ้าบุญเพิ่นน่ะอิ่มแล้วไปแล้ว เอิ้นพอจะจู่ไล่แน่
เด้อพญาเอ้ย
แซ่บคักพ่อญ่าเอ้ยก้อยปลา กินข้าวนำกันผลผักกระเดา ผักกระเดาบ่ลวกนะแซ่บกว่าลวกนะ ขอบใจขอบใจพี่น้อง อุ้ย ตัวมันขัวแล้วนั่นขั้นบ่กินกับป้าแบบขอกินตอน3-4 โมง กินข้าวตอนเที่ยงน่ะกินน้อยเดียวแต่พูนมันอยากแห้งตอน3 โมง4 โมง บ่อยากแห้งอีหลีกันของกินน่ะบ่ได้นี่ดอกนี่ มองเต็มกระตายอยู่ม่วงสุก เป็นแนวกิน อุ้ย ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อขอบมุกขอบใจหลายๆที่เขามาแล้วก็ดีสิได้ลงกันเด้อบัดนี้เด้อ บ๊ายบายพี่น้องแน่เนี่ยเอ้ย <laughs> บ๊ายบายโอ้ยเขามาแล้วหาคนแหละสิลงอยู่บ่วะ ข้าวเดียวข้าวเดียวให้พี่น้องเบิ่งก่อน พี่น้องเบิ่งจะกินก็คือสิแซ่บเขาจะว่า <laughs> แซ่บอยู่ได้ก่อยป่ะ จะเพิ่นใส่เบ็ดดะ กบโตก็เริ่มมาก่อยอ่ะ สามจะกิน หมางอันเบิดหัวมันน่ะ ขอบคุณขอบใจหลายเบอร์สุขุทุกคน พระจู ลิมมาลี <coughs> สบายดีบ่เฮ้ย ผู้กินข้าวแซ่แท้ลุงเนี่ย กินให้อิ่ม ได้9 นาทีแล้วพี่น้องสิได้อำลาพาจากก็เด้อไปเด้อขอบมุขขอบใจหลายๆเบิร์ดสุขคนเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายเด้อ.